เริ่มเลยไหมฮะ
ตำเลยนะ
ตามพริกแกงเลยนะฮะกระเทียมอันนี้แบบกะกะเลยจากฝีมือกะปิแล้ว อันนี้พริกขี้หนู
พริกขี้หนูสวน
สวน
สวนด้วยฮะ ใส่
มะเขือพวง
มะเขือพวงตำเลย เอาสิ สีสวยเลย แล้วก็เป็นน้ำตาลดอกมะพร้าวแล้วครับนี่ครับแกะกระทงใส่เลย
น้ำปลา
ครับ อันนี้มะนาวสดด้วยนะฮะ เอาละครับเริ่มตั้งเตาแล้วครับมาแล้วครับอันนี้น้ำต้มเนื้อนะครับเขาบอกว่าแกงรัญจวนเนี่ยต้องใช้เนื้อวัวใช่ไหมฮะมันถึงจะสุดยอด
เปิดกันแล้วนะ
ค่ะ
อันนี้ตุ๋นมาแล้วด้วยนะครับเรียบร้อยแล้วครับอันนี้ตะไคร้ไปก่อนนะฮะ ไม่ใช่ไคร้หอมเนาะ
ไม่ใช่ตะไคร้หอมทำไม่ได้จ้ะ
ทำไม่ได้เนาะต้องตะไคร้แบบ
นี่ตะไคร้ สวนตะไคร้บ้าน
ตะไคร้หอมต้อง
ตะไคร้
ตะไคร้
ต้มน้ำ
อ๋อต้มน้ำกินนะแม่นะอันนั้น อันนี้ใส่หมดเลยนะฮะน้ำพริกมาแล้วครับน้ำพริกกะปิที่แบบว่าตำแบบหยาบๆไว้นะฮะดูสีเครื่องแกงครับดูสีน้ำซุปโอ้โหอยู่นี่ ครับ โยกมาดูกี่ครั้งก็น้ำลายไหลโอเคครับ <laughs> นี่ใส่มะกรูดค่อนข้างเยอะเหมือนกันเนาะแล้วหอมแดงใส่ตอนไหนแม่ อ๋อกำลังจะใส่เลย เนี่ยครับตัวหวานเลยฮะหอมแดงนี่ไปคนน้ำก่อนผมช่วยคนนิดเบาๆเนาะ เมนูนี้มีชื่อว่า
แกงรัญจวนค่ะ
ชิมไหมนะครับขออนุญาตนะครับ นี่ จะบอกว่ากลิ่นมันหอมมากนะครับตัวเนื้อนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยเปื่อยดีมาก
เปื่อย
อร่อยมากครับคือตัวเครื่องแกงหอมครับตัวกะปิที่โขลกลงไปก็หอมและกลิ่นตะไคร้กลิ่นเครื่องเทศหอมมากครับ